เทคนิคบล็อก ทุกรูปแบบเริ่ม อยู่ที่บล็อกสี่ทิศ เยี่ยมเคลื่อนออกด้านข้าง คืนพื้นฐาน หมุนด้านหน้า พลิกกลับหลัง ออน เยี่ยมพอ อ่า step หนึ่งเคลื่อนสองเคลื่อนสามเคลื่อน หนึ่งเคลื่อนเอาหนึ่งเคลื่อนลูกหนึ่งเคลื่อน หนึ่งเคลื่อนอ่าสองทีสองเคลื่อนหนึ่งสองเคลื่อนสามเคลื่อน โอเค เทคนิค Control V ห้ารูปแบบเริ่ม อ่าอยู่ที่ปุ๊บรูปแบบแรกรูปที่สองคลึงล็อกคืนกลับด้านหลัง โอเคดึงมาหยุดรูปแบบที่สาม ปาดเคาะกลับหลังหันหลังบล็อกเคลื่อนซ้ายโอเคพอ หันกลับมาหน้าด้านหน้า อ่ามาเริ่มใหม่อ่าอ่าปาดแล้วก็อ่า Control V รูปแบบที่สี่ปาดออกซ้าย อ่าต่อ Control V รูปแบบที่ห้า ปาดออกขวา โอเค เทคนิคพื้นฐานสามรูปแบบเริ่ม ออกซ้าย เคาะคืนกลับมาตั้งต้นที่ขวาโอเคออกขวา กระโดดบล็อกเหมือนกันก็เหมือนสามรอบอ่ะเพียงแต่ว่าอ่าเราใช้แบบ พลิกบอลติดเท้าสองรูปแบบเริ่มแบบธรรมดา โอเคกระโดดหมุนตัวล็อก เยี่ยมครึ่งปล่อยไปเลยเยี่ยมมาขออีกรอบหนึ่งลูก แบบธรรมดา โอเค กระโดดหมุนตัวล็อก ก้าวขาเดียวสี่รูปแบบเริ่มอยู่ที่ ขึ้นออกขวา ขึ้นออกซ้าย คืนกลับ อ่าไปต่อซ้าย ขาเดียวหยุดปุ๊บเคลื่อนโอเคเยี่ยมขออีก L shape สี่รูปแบบเริ่มรูปแบบแรกอยู่ที่ ขึ้นออกขวา บังบอล โอเคคืนกลับ ขึ้นออกเคลื่อนออกซ้าย โอเค เทคนิคบล็อก turn สามรูปแบบเริ่มรูปแบบแรก บล็อกล็อกธรรมดา โอเคหันมารูปแบบที่สองบล็อกล็อกหมุนตัว โอเคหันมาใจเย็นรูปแบบที่สามบล็อกล็อกหมุนตัวเลเวลสอง โอเค รูปห้า combo เริ่ม เยี่ยม พร้อม scissor sleeve อ่า scissor sleeve กระแทกหลอกด้านหลัง กระแทกหลอกแล้วคืน นั่นแหละ คืนกลับพื้นฐาน คู่กับกระแทกหลอกด้านข้างนั่นแหละ คู่กับ sticking sticking ตรงใหม่ อ่าวาง วางพลิกบอลที่เท้า พลิกไปเหยียบบอลพลิกบอลที่เท้า โอเค คืนกลับก้าวขาเดียว control V ด้านหน้า control V ด้านหน้า ปล่อยกลับซ้าย L shape ปากก้าจบ